สวัสดีครับ มาเว้าเรื่องกันคุยกันต่อครับพี่น้อง มาคุยมาเว้านำกันเนาะ FC สาวน้อย FC อีหล่า FC อุ๋งอิ๋ง กับ FC สุๆคน แต่ผมบ่ทันมี FC เลยครับ ผมก็มีแต่ FC อีหล่า <laughs> เห็นยังบ่ครับพี่น้อง คลิปเมื่อวานน่ะที่พวกผมเข้าไปถ่ายบ่ได้เนาะมันอยู่ข้างใน ในข้างในของไอ้หลังเวทีแล้วคันผมนี่ก็สิถ่ายข้างนอกได้อยู่ครับ แต่เข้าข้างในแล้วผมก็บ่กล้าไปถ่าย ก็คือคลิปฝรั่งนั่นล่ะครับ ที่ว่ามามื้อนั้นมาอยู่เจอที่บุรีรัมย์บ่ มื้อนั้นก็มาหาอีหล่าอยู่บุรีรัมย์ที่ว่าบินมาจากอังกฤษเนี่ยเนาะ อืมก็มาหาอีหล่าอยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ยครับมื้อนี้เอ้ยมื้อวานก็ไปอีกครับที่เอ่อนวนครที่พวกผมไปนั่นแหละครับ ก็ไปอีกครับว่าพี่น้องเอ้ย คือมันคักเนาะ บ่เคยเห็นฝรั่งแบบฮัก อีหล่าฮักนักร้องคนไทยจังซี่เนาะมีครั้งนี้ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ย โอ้ยถึงขั้นกับว่าฮัก แบบจั่งใดล่ะ ที่เล่าเว้านั่นเนาะครับ แบบ คือได้จับมือแล้ว มีความรู้สึกว่าฮัก ฮักแพงฮักแบบฮักด้วยใจจริงฮักด้วยใจบริสุทธิ์จังซี่เนาะ แล้วก็ไอ้เล่าก็ฮ้องไห้ได้ครับพี่น้องฮ้องไห้อีก โอ้ย เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมสิเอาคลิปนั่นทับให้เบิ่งนำเด้อครับ ทับกับที่ผมเว้าเนี่ยสิเปิดเอ่ออาจจะไว้ช่อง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 เนี่ย ช่องข้างๆเนี่ย เนี่ยช่องเอ่อช่องนี้ช่องนี้ผมอาจจะไว้ช่องนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งนำตอนนี้ผมก็เว้าไปก่อน ได้เบิ่งแล้วก็โอ้ยเนาะว่าแต่ฮักแต่คนไทยเฮาเนาะว่าติดตามอีหลาแต่คนไทยเฮาน่ะแล้วก็เมื่อวานนะครับ โอ้ยบ้านฮักก็ไปหลายแล้วครับบ้านฮักฟ้าใสก็ไปหลายบ้านฮักอุ๋งอิ๋งก็ไปบ้านฮักบ้านโฮมฮักก็ไปได้เมื่อวานน่ะไปหลายคักครับ
ก่อนกลับอังกฤษนะครับ
จนอีหลาเปลี่ยนเสื้อบ่ทัน <laughs>
อุ้ย
แรกก็อีหลาก็ใส่เสื้ออ่ะตอนมาตอนแรกก็เห็นใส่เสื้อสีชมพูของไอ้บ้านฮักอ่ะไปมาอีหลาก็มาเปลี่ยนเป็นบ้านฮักฟ้าใส
อุ้ยนี่ครับ
อ่ะ ได้ทายกับฟ้าใสแล้วอีหลาก็ได้เปลี่ยนเป็น
บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์
ของ
เออบุรีรัมย์
บ้านฮักอุ๋งอิ๋งอ่ะอีกอันนึงนึงอ่ะก็บ่มีปัญหาหยังครับ คนเฮามันก็ยังว่าล่ะก็คือมีบ้านฮักหลายฮักเนาะมันต่างคนต่างแยกไปอยู่ตามกลุ่มเนาะบ่ได้อยู่กลุ่มเดียว เพราะว่าตอนแรกๆนะมันทำนองว่าไผสิเฮ็ดก็ได้สิเนาะ
เพิ่นให้อีกแล้วเพิ่นให้อีกแล้ว
มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเป็นหลายกลุ่ม
โอ้เพิ่นให้อีกแล้ว
เอ่อแต่ละคนมันก็เลยเป็นหลายกลุ่มแยกออกหลายกลุ่ม
ให้อีหลีเลยนี่เพิ่นให้อีหลีเลยครับ
แต่ตุมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้แล้วครับถ้าสิเฮ็ดต้องบอกบอสโจจั่งซี้เนาะ
อันนี้ที่ที่มานี่เพิ่นพามาเลยครับนี่
คนที่สิเฮ็ดต้องบอกบอสโจก่อน
เพิ่นเป็น
คือบ่บ่อนุญาตล่ะครับ มันก็ได้แค่ว่านั่นล่ะครับบ้านใหญ่คือบ้านบ้านฮักบ้านหลังใหญ่ก็อยู่คำบอสโจเนาะแล้วก็บ้านฮักไอ้อุ๋งอิ๋งบ้านฮักฟ้าฟ้าใสอัน
ว้าว
บ้านฮักไอ้ โฮมฮักติ
บัดที่นี่เขาลงไปแจ้งว่า ห้องพักแอร์บ่เย็น
นั่นก็บ่มันก็มาหลายครับเมื่อวานมาหลายคักจะเป็นสะอ่อนเนาะอีหลาก็โอ
อย่าอย่าอยู่โดนเด้อพะนะ เปิดห้องไว้ให้เขาซ่อมแอร์แล้วก็มาพี่เพิ่นว่าย้านบ่ทันลูกสาว
้ยเว้าแต่ละกับพ่อๆแต่ละคนนี่ก็น่าฮักครับ น่าฮักน่าแพงอืม
เธอนี่ number one แฟนหลักของฉันนะตอนนี้
สมแล้วที่ว่ามีพ่อๆแม่ๆฮักอีหลาเนาะ
เบิ่งเบิ่งซุมื้อแต่ว่า
อีหลาเป็นคนแบบธรรมชาติเฮ็ดหยังก็แบบเป็นสิเฮ็ดหยังก็
นักร้องคนเก่า เพลงเพลงเก่าไปหยังคือบ่รู้สึกเบื่อเป็นปีๆ
คือเป็นธรรม บ่ต้องเก่งบ่ต้องหยังนะครับสิฮ้องออกมาก็ฮ้องเว้าออกมาก็เว้าแบบบ่ต้องเก่งบ่ต้อง
บ่รู้สึกเบื่อเลย
บ่ต้องคิดว่ามีคนมาเบิ่งมาหยังจั่งซี้เนาะ
หัวใจเดียวกันเนาะแมนอีหลี
อันนี้ล่ะที่ว่าพ่อฮักซุคนเนี่ยชอบอีหล่าคือเป็นแบบนี้ล่ะครับ
ครับ แม่แม่จอยจ้า จ้า
แม่จอยอังกฤษ
เป็นแบบ
จากอังกฤษ
ธรรมดาธรรมชาติอ่าเป็นธรรมชาติของคน
เส้นเราจ้า
บ่ต้องไป
จ้าลูกสวัสดีค่ะ
ปรุงแต่งหลายนะครับ จั่งซี้ล่ะครับแล้วก็เห็นไอ้ที่ว่าไอ้บินมาจาก อังกฤษน่ะเนาะ คนถึงกับกอดแล้วร้องไห้นำน่ะเนาะโอ้ยเห็นภาพแล้วผม ภูมิใจกับอีหล่าดีใจกับอีหล่าที่มีคนฮักคน เอ่อ แบบคนฮักคน หอมคนอิหยังเนี่ย จักสิเว้าจั่งใดล่ะครับเว้าบ่ถูกคือกันเหมือนว่าว่ามันอบอุ่นน่ะนะครับมันมีแต่ความอบอุ่น ความอบอุ่นความ มีความสุขกับการที่มีคนมาฮักฮักด้วยใจนะ ฮักด้วยใจบ่ได้ฮักที่ว่า ต้องการหยังอะนะต้องการแค่ว่าเออได้ติดตามอีหล่าได้ถ่ายรูปกับอีหล่าได้ไปหาเบิ่งอีหล่าจั่งซี้ มันก็เลยเป็นเป็นความฮักที่แบบอบอบอุ่นอบอุ่น <laughs> พี่น้องเอ้ยปากผมสิเว้าบ่ถูกแล้ว เป็นจั่งซี้ล่ะครับก็ มีความสุขเนาะแต่ละมื้อน่ะแล้วก็เวลาอีหล่าขึ้นเวทีเนี่ยมันคนละคนนะครับเวลาอยู่ข้างล่างซี้เนาะกับ เอฟ ซี กับพ่อๆแม่ๆจั่งซี้แล้วก็กับขึ้นบนเวทีเนี่ยนะ โอ้ยมันบ่แม่นคนเดียวกันนะครับมันคนละคน <laughs> เห็นแล้วก็ภูมิใจนำกันเนาะภูมิใจ นี่ล่ะก็จั่งใดก็ เฮาก็คอยติดตามฮักแพงอีหล่าต่อไปเนาะคอยเบิ่งคอยแยงนำกันจั่งใดก็ เป็น พ่อฮักแม่ฮักซุคน คอยเบิ่งคอยเชียร์อีหล่าอย่าให้มีเรื่องอิหยังเกิดขึ้นเด้อแต่ละบ้านแต่ละช่องก็ ซอยๆกันเบิ่งอย่า บ่ต้องไปไอ้นั่นกันเพียงแต่ว่าอย่าเอาไป ใส่ในทางที่บ่ถูกต้องแค่นั้นล่ะฮักก็คือฮักบ่ต้องบ่ตั๋วอิหยังเอาไปใส่ในทางที่บ่ถูกเนาะ ให้ฉันมาไล่เอามาให้หล่าคือเอามาด้วยใจจังซี่เนาะให้ด้วยใจก็ เพิ่นก็ ขอให้เฮายึดยึดตรงนี้รับรองว่า ความฮักความแพงนี่มันสิมีอยู่ตลอด บ่ตลอดไปคันเฮาฮักแพงกันคันเฮาบ่ได้ คิดที่จะเฮ็ดในแง่บ่ดีเนาะพี่น้อง บอกง่ายๆไผเฮ็ดบ่ดีกับอีหล่านี่บ่ได้ครับเฮ็ดไปบ่บ่โดนดอกครับมีเกิดเรื่องขึ้น เกิดเรื่องเกิดหยังขึ้นมีคนมีเทวดาเห็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเนมคอยติดตามอยู่จังซี่เนาะ ก็จังได๋เฮาก็อย่า คิดในแง่บ่ดีเนาะเออขอให้ฮักให้แพงอีหล่า ไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็บ่ต้องเว้าหยังหลายเนาะเพราะว่าคลิปผมก็บ่ทันมีรายได้ มื้อนี้ก็ อยู่เขาตะโลเด้ครับมื้อนี้งานอีหล่าก็อยู่ที่ ชลบุรีเขาตะโล แต่มื้ออื่นก็อยู่เอ่อ แพรกษาเนาะแพรกษาใหม่ที่เขาบอกว่ามื้ออื่นเนี่ยเดี๋ยวมื้ออื่นผมก็อาจสิไปนำอยู่เดี๋ยวตอนไปอาจสิไลฟ์สดไปเรื่อยๆครับพี่น้องไผสิเข้ามาเบิ่งมาชมมาหยังก็เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่น ประมาณสักจักโมงเนี่ยผมไปเดี๋ยวผมสิไลฟ์สดไปเรื่อยๆแต่ไปถึงคุณอาจจะบ่ได้ไลฟ์สดเด้อครับเพราะว่าย่านลิขสิทธิ์แล้ว <laughs> มื้อนี้ก็บ่เว้าหยังหลายครับพี่น้องป้ามื้ออื่นค่อยพ้อกันใหม่และมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ